เราเป็นสถานศึกษา ตั้งขึ้นมาบนดินแดนใต้ มุ่งรังสรรค์ด้านการศึกษาไทย ก้าวย่างไปเหยียบดินแดนวิชา เรื่องชื่อลือนามมานาน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่รายการ บี ซี ยู News on ที วี ตรงถึงครูรู้ถึงผู้ปกครองสนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ รายการวาไรตี้ข่าวสารทางการศึกษาของสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการ โรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ สัปดาห์นี้พบกับน้องปิงปิง เด็กหญิงวรรณพัฒน์จากถิ่นค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตลอดทั้งสัปดาห์มีข่าวสารทางการศึกษาเกิดขึ้นมากมายค่ะ แต่ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวสารกัน ต้องไปพบกับช่วงนี้กันก่อนนะคะ กับช่วงภาษาพาเพลินค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงภาษาพาเพลินพบกับผมน้องไทเกอร์ เด็กชายชาคิดบุญญานุวัฒน์วันนี้ก็เสนอภาษาใต้บ้านเราคำว่าเล็กคูด แปลว่ากระต่ายขูดมะพร้าว เช่นพอเออเล็กคูดตัวนี้งอกแงกจังแล้วซื้อไม่ที่ตะ หมายถึงพ่อครับกระต่ายขูดมะพร้าวตัวนี้โยกเยกจังซื้อตัวใหม่ได้แล้วครับสำหรับวันนี้ภาษาพาเพลินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปต่อกันที่ช่วง เอ็ม อี พี Junior Reporter ค่ะ
Good day everyone. My name is Chude Pumsi. You can call me Tin. I'm in second grade. Today we are going to learn a vocabulary. The word is eat. E A T eat. I eat a lot of food. What about you? Do you eat food? See you next week. Goodbye.
สำหรับสัปดาห์นี้มีข่าวสารดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกิจกรรมหน้าเสาธง คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เข้าร่วมพิธีเคารพธงชาติไทย และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยค่ะ จากนั้นนายนเรนฤทธิ์แก้วเรือง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณฝ่ายมัธยม เข้าฝึกประสบการณ์ สมรรถนะวิชาชีพ ฝ่ายงานวิชาพละศึกษา โดยได้พบปะแนะนำตัวกับคณะผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน โดยมีกำหนดการฝึกประสบการณ์ระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จากนั้นมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะด้านการสื่อสารภาษาต่างประเทศ และกิจกรรมการตอบคำถาม โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนชะอวดวิทยาคาร ในการนี้โรงเรียนชะอวดวิทยาคาร มีกิจกรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก กิจกรรม Communicative Course ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนในพื้นที่
เรียนในพื้นที่อำเภอชะอวดและใกล้เคียงได้ฝึก สนทนาภาษา
ภาษาอังกฤษกับครูชาวต่างชาติในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เข็บบุญวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เป็นคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านนาวา ณ ร้านอาหาร เจ บี แกนปาร์ค ค่ะ ตัวแทนคณะผู้บริหารโดยนายผลึกเลืองสัง พร้อมด้วยนางสาวพันธิรานาคสัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด ร่วมงานมุทิตาจิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แด่ผู้เกษียณอายุราชการ หกสิบ วันวันที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิของนาง สุภมน จรณเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลักขิตตะวันค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์เข็บบุญวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด มอบหมายให้นายผลึกเลืองสัง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแปลงผล การพิจารณาและกำหนดเกณฑ์ ในการแปลงผลการตัดสิน ผลการเรียนตามรูปแบบหลักสูตร ระดับประถมศึกษาตอนต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นตามรูปแบบหลักสูตรแกนกลาง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมเล็กปิยวัฒนาค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา โรงเรียนบ้านชะอวดต้อนรับนายกัปตันพิภพลาภอนันต์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สาม พร้อมด้วยคณะกรรมการติดตามและเก็บข้อมูล ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และผู้รักษาการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง ของผู้บริหารสถานศึกษากลุ่มเครือข่าย สถานศึกษาชะอวดหนึ่งค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอมรรัตน์จันเสรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เป็นประธานการประชุม พี แอล ซี คณะครูสายชั้นอนุบาล เพื่อติดตามการจัดกิจกรรมต่างๆของสายชั้น และเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมเปิดบ้านปฐมวัย ณ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เก็บบุญวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารวงเงิน การเลื่อนเงินเดือนข้าราชการระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมปะการัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสามค่ะ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกา ดอกเตอร์เข็บบุญวาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภานักเรียน จากนั้นได้มอบหมายให้นางสาวอมรรัตน์จันทร์สิริ และนางสาวพันธิลานาคสัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด ดำเนินการประชุมเพื่อติดตามการดำเนินกิจกรรมและเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมต่างๆ ณ ห้องประชุมปิยะวัฒนาค่ะ ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ครบทุกมิติแห่งการเรียนรู้ ที่นี่ บี ซี ยู ผู้นำทางการศึกษา สถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการค่ะ และนี่คือทั้งหมดใน บี ซี ยู News on ที วี ตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกช่องทางออนไลน์ ของโรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ และกลับมาอัปเดตข่าวสารทางการศึกษากับสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้น้องปิงปิง เด็กหญิงวรรณพัฒน์จากถิ่น พร้อมทีมงานศูนย์ไอเทคขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นดินแดนที่เรานี้สุดห่วงแหน ประวัตินั้นเคยตั้งแคว้นเมืองแมนชื่อพัทลุง บนถิ่นบ้านปราณเมืองครั้งโบราณบ้านทุ่ง เปลี่ยนจากเมืองพัทลุง ยกมาขึ้นกับนคร ชะอวดนาเมืองชื่อเลืองลือเกียรติขจร กระชอนทักษิณ ชื่อเดิมบ้านปราณชื่อครั้งโบราณท้องถิ่น ลูกหลานแผ่นดิน ชะอวดเชื้อสายชาวปราณ